สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืององค์สำคัญยิ่งองค์หนึ่งของไทยเราเลยนะครับ ก็คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือที่เอ่อเราเรียกกันติดปากว่าพระแก้วมรกตนั่นเอง ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยจะพาไปสำรวจทั้งประวัติศาสตร์ตำนาน แล้วก็การเดินทางที่แบบ โอ้น่าสนใจมากๆของท่านเลยครับ เริ่มกันที่ลักษณะเด่นก่อนเลยนะครับ พระแก้วมรกตเนี่ยเป็นพระพุทธรูปอ่าปางสมาธิ ท่านนั่งขัดสมาธิ แกะสลักจากหยกเนื้อดีสีเขียวทึบทั้งองค์เลย ขนาดหน้าตักก็ประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตรนิดๆ สูงราวๆ หกสิบหก เซนติเมตร ถือว่าเป็นงานศิลปะแบบล้านนาที่ เอ่อสวยงามประณีตมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือการค้นพบในไทยนี่แหละค่ะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือราวๆปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนั้นมีเจดีย์องค์หนึ่งที่วัดป่ายะ ซึ่งปัจจุบันคือวัดพระแก้วที่เชียงรายนะคะ เกิดฟ้าผ่าลงมา พอฟ้าผ่า ชาวบ้านก็เข้าไปดู แล้วก็เอ่อไปเจอพระพุทธรูปองค์หนึ่งอยู่ข้างใน แต่ว่าถูกปูนพอกทับไว้ทั้งองค์เลยค่ะ ตอนนั้นก็เลยยังไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าข้างในเป็นพระแก้วมรกต
อ๋อ ครับครับ คือตอนแรกซ่อนอยู่ใต้ปูนนี่เอง โห แล้ว แล้วไปรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นหยกสีเขียวข้างใน
ก็เพราะว่าปูนตรงส่วนปลายพระนาสิกนะคะ คือตรงจมูกท่านน่ะ มันเกิดกระเทาะแตกออกมานิดนึง ก็เลยทำให้เห็นเนื้อหยกสีเขียวๆข้างใน พอเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยค่อยๆ กระเทาะปูนที่เหลือออกจนหมด ก็เลยได้พบว่าเป็นพระพุทธรูปหยกทั้งองค์ งดงามอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ ซึ่งก็เชื่อกันนะคะว่าที่ต้องพอกปูนไว้ อาจจะเพราะเอ่อต้องการซ่อนจากภัยสงครามในยุคนั้น หรืออาจจะปกปิดความสำคัญไว้ก็ได้ค่ะ
โห น่าทึ่งจริง ๆ ครับ พอค้นพบแล้วเนี่ย การเดินทางครั้งใหญ่ของท่านก็เริ่มขึ้นเลยใช่ไหมครับ ผมได้ยินมาว่ามีเรื่องเอ่อช้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตอนอัญเชิญนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันเยอะมาก คือตอนที่เจ้าเมืองเชียงใหม่ทราบข่าว ก็อยากจะอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเชียงรายเนี่ยไปประดิษฐานที่เมืองเชียงใหม่ ก็จัดขบวนอัญเชิญยิ่งใหญ่เลยนะคะ ใช้ช้างทรง แต่ปรากฏว่าพอออกเดินทางช้างทรงเนี่ยกลับไม่ยอมมุ่งหน้าไปทางเชียงใหม่เลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ แล้วไปทางไหนแล้วครับ
ช้างกลับดึงดันจะมุ่งหน้าไปทางนครลำปางแทนทำแบบนี้อยู่ถึงสามครั้งสามคราเลยนะคะ
สามครั้งเลย
ค่ะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยต้องยอมตามใจช้าง ก็เลยต้องอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานที่ลงปางก่อน ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะคะ ซึ่งท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่ลำปางนานถึง สามสิบสอง ปีเลยนะคะ เรื่องนี้ก็ถูกตีความไปต่างๆ นานาเลยบ้างก็ว่าเป็นปาฏิหาริย์บ้างก็ว่าเป็นนิมิตหมายอะไรบางอย่าง
ครับครับ เป็นเรื่องที่สะท้อนความเชื่อความศรัทธาของคนในยุคนั้นจริง ๆ นะครับ นานทั้ง สามสิบสอง ปีแล้ว
แล้วจากลำปางได้ไปเชียงใหม่สำเร็จไหมครับคราวนี้
สำเร็จค่ะ ในที่สุดนะคะ สมัยพระเจ้าติโลกราชแห่งเชียงใหม่ ท่านก็มีพระบารมีมากพอ ก็สามารถอัญเชิญพระแก้วมรกตจากลำปาง ไปประดิษฐานที่นครเชียงใหม่ได้สำเร็จค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วทีนี้เส้นทางของพระแก้วมรกตก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในล้านนานะคะ ยังขยายไปไกลกว่านั้นอีก คือเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ซึ่งท่านเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรล้านช้าง แต่ก็ทรงมีเชื้อสายทางล้านนาด้วยนะคะ พอท่านเสด็จกลับไปครองเมืองหลวงพระบาง ซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์กลางของล้านช้าง หรือแถบประเทศลาวปัจจุบันนะคะ ท่านก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปด้วย แล้วต่อมาเมื่อท่านย้ายราชธานีไปอยู่ที่นครเวียงจันทร์ ก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตตามเสด็จไปประดิษฐานที่เวียงจันทร์ด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับ การอัญเชิญไปล้านช้างครั้งนั้น คงไม่ใช่แค่เรื่องการย้ายตามกษัตริย์เท่านั้น แต่คงเป็นการแสดงถึงเอ่อความเชื่อมโยงและก็บารมีของราชวงศ์ที่ขยายอิทธิพลข้ามอาณาจักรไปด้วยสินะครับ แล้วท่านกลับมาสู่แผ่นดินสยามอีกครั้งได้ยังไงครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ เกิดขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีค่ะ ประมาณปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่หนึ่งของเรานี่แหละค่ะ ให้ยกทัพไปตีเวียงจันทร์แล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมา ก็เลยได้อัญเชิญพระแก้วมรกตพร้อมกับพระบางอีกองค์หนึ่งกลับคืนมายังกรุงธนบุรีด้วยค่ะ พอกลับมาถึงกรุงธนบุรี ตอนแรกก็ประดิษฐานไว้ที่วัดอรุณราชวรวิหารที่อยู่ฝั่งธนบุรี เป็นการชั่วคราวก่อนค่ะ
อ๋อ ครับครับ ถือว่าเป็นการกลับคืนสู่ศูนย์กลางอำนาจใหม่ของสยามในยุคนั้นเลย และหลังจากนั้นจึงได้มาประดิษฐานณวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวังอย่างในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พอพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีใหม่ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนี่แหละค่ะ ขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังเลย แล้วพอสร้างเสร็จในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้ทรงจัดพิธีอัญเชิญพระแก้วมรกตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนบุรี มาประดิษฐานณพระอุโบสถวัดพระแก้วอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติเลยค่ะ ซึ่งนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระแก้วมรกตก็ได้กลายเป็นพระพุทธรูปคู่พระบรมราชวงศ์จักรี แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเรามาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับ พอพระแก้วมรกตมาประดิษฐานอย่างมั่นคงที่กรุงเทพแล้วเนี่ย ก็เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสะท้อนความสำคัญสูงสุด แล้วก็ความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนมากๆเลย ก็คือเรื่องเครื่องทรงตามฤดูกาลใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นพระราชประเพณีที่สำคัญมากๆ ที่องค์พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระแก้วมรกตปีละสามครั้ง ก็คือตามสามฤดูของไทยเราเลยค่ะ ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว ซึ่งเครื่องทรงแต่ละฤดูก็งดงามแตกต่างกันไปนะคะ การที่พระมหากษัตริย์ทรงให้ความสำคัญขนาดนี้ก็เป็นการสะท้อนถึงพระราชศรัทธาแล้วก็การยกย่องพระแก้วมรกตให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจริง ๆ ค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าพระแก้วมรกตนี่ไม่ใช่แค่พระพุทธรูปหยกที่สวยงามล้ำค่านะครับ แต่เป็นเหมือนกับอืมประจักษ์พยานทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตจริง ๆ ผ่านร้อนผ่านหนาว เดินทางข้ามผ่านยุคสมัย ข้ามอาณาจักรต่างๆ จากล้านนาไปล้านช้าง แล้วก็กลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมศรัทธาที่กรุงเทพมหานครของเรา
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องราวการเดินทางอันยาวนาน และบางครั้งก็ผกผันมาก ๆ ของท่านเนี่ย ก็น่าจะชวนให้เราได้ลองขบคิดกันต่อนะคะว่า การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด หรือที่เราอาจจะเรียกว่าสมบัติชาติเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายเปลี่ยนผ่านศูนย์กลางอำนาจจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้อะเอ่อเรื่องนี้มันสะท้อนนัยยะอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างความเชื่อความศรัทธากับเรื่องของอำนาจทางการเมืองในแต่ละยุคแต่ละสมัยได้บ้างนะคะ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ